มาครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับวันนี้มวยไทย7สีครับที่สนามมวยช่อง7สีเปิดหัวความมันคู่แรกมาเป็นเพชรสิงขรนะเพชรสิงขรนะครับเพชรสิงขรกับทางด้านของฟิล นะก็ยกมาจากสัปดาห์หน้า เดิมทีก็ขึ้นป้ายไว้สัปดาห์หน้าที่ราชดำเนินถ้าผมจำไม่ผิดนะ วันนี้ยกมาก่อนนะครับเพราะว่าทางด้านของเด่นเมืองจันทร์มันถอนไปนะครับก็เปิดหัวคู่แรกเพชรสิงขรกับทางด้านของฟิลลูกชายของพี่นิยม ชื่อเดิมมันคือไอสัตว์หลวงเล็กอยู่ที่โรงเรียนกีฬาพิษณุโลกอยู่ที่เดียวกับยอดนาทีอยู่ที่เดียวกับยอดนาทีนะครับ ฟิลก็ต้องบอกว่าเป็น ตัวดีคนหนึ่งของภาคเหนือ นะที่ผ่านมาเนี่ย ต่อยเบอร์ดีๆมาทั้งนั้นเลยนะครับทางภาคเหนือนะต่อยเบอร์ดีๆมาทั้งนั้นแล้วก็เคยมาเปิดตัวเคยมาชกในรายการเกียรติเพชรเรียบร้อยแล้วนะครับ เคยไปต่อยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาแล้วด้วยนะครับเคยไปต่อยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาแล้วด้วยนะครับ ก็ ทางด้านของฟิล ฝีมือครบเครื่อง นะหลากหลาย นอกได้ในดีมีทุกอย่างนะครับ กระดูก ก็พอสมควรไม่ขี้เหร่เลยละนะไม่ขี้เหร่เลยนะผมบอกให้วันนี้ตัวแรกเลยของมวยไทย7สีไปที่ทางด้านของฟิลเจอกับทางด้านของเพชรสิงขร เพชรสิงขรเนี่ย มันชนะผักบุ้งคนละนับ นะเป็นมวยขวาท้าดวลชวนแรกชวนทะเลาะแข้งขวาหมัดขวาแข้งขวาหมัดขวาแต่ว่าระบบการป้องกันตัวมันไม่มีป้องกันตัวไม่เป็นป้องกันตัวไม่เก่งแลกอย่างเดียวนะครับมัจฉานุแลกอย่างเดียวนะครับถ้าใครไปแลกกับมันนะเข้าทางนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ฟิลต้องละเอียดนะฟิลต้องละเอียดนะต้องละเอียดค่อยๆต่อยไม่ต้องรีบไม่ต้องไปแลกกับเขานะครับไม่ต้องไปแลกกับเขานะครับก็คู่แรกของวันนี้ไปที่ทางด้านของฟิล คู่ที่สอง มนพระราม กับทางด้านของ บังไฟโก้ นะมนพระรามในบ้านในถิ่นในถ้ำ มวยซ้ายของพี่หลวงคนเดิมเขานะอยู่กับอาจารย์สุรัตน์นั่นแหละอาจารย์สุรัตน์ทำมาจนดังอ่ะพี่หลวงก็ปั้นมาจนดังอ่ะพี่หลวงก็ เรียกว่าเก่งเหมือนกันในเรื่องของการปชสประชาสัมพันธ์นะครับทางด้านของมนพระรามคราวที่แล้วเสียแชมป์ให้กับทางด้านของน็อตใหม่ วันนี้ขยับน้ำหนักขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ขยับน้ำหนักขึ้นมาอีกหน่อยเบ่งขึ้นมาปล่อยขึ้นมามาต่อย104แล้วมาต่อย104เพราะมันโตแล้ว102เนี่ยไม่น่าจะมีแรงแล้วนะครับ ในบ้านเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายได้ลุ้นตลอดเป็นมวยที่ท้าดวลชวนแรกชวนทะเลาะนะทางด้านมนพระรามแล้วมนพระรามจะเก่งยกสี่ต่อยกับบั้งไฟโก้แน่นอนบั้งไฟโก้หรือว่าลุงรักจิ๋ว เขาเกมกระดูกดีไม่ธรรมดาเบอร์ต้นของเพชรยินดีนะครับมวยขวาอาวุธครบ มวยขวาอาวุธครบแข้งขวาหมัดขวานะครับแข้งขวาหมัดขวาแต่ว่าบั้งไฟโก้เป็นมวยที่ขี้เกียจออกอาวุธ แพ้น้ำพุมา2ไฟติดแล้วแพ้น้ำพุมา2ไฟติดไฟแรกไปแพ้ที่ชลบุรีไฟที่2มาแพ้ที่ราชดำเนินนะครับแพ้น้ำพุ ยางกันฟันหลุดทั้ง2ไฟเลย นะวันนี้ไม่รู้ยางกันฟันจะหลุดอีกหรือเปล่านะครับ น้ำพุ ไม่ใช่บั้งไฟโก้ ที่ผ่านมาต่อยอยู่105 106วันนี้บีบลงมาต่อย104ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ต่อยกลางคืนวันนี้ต่อยกลางวันต่อยคู่2ด้วย ต่อย104ต่อยคู่2และเป็นทีมเยือนด้วยผมไปมนพระรามผมไปมนพระรามมนพระรามเป็นมวยที่ต่อยแล้วได้ลุ้นตลอดแพ้ชนะไม่รู้อะแล้วเก่งยก4ด้วยเก่งยก4ด้วยผมไปมนพระรามนะครับเจ้าถิ่นเจ้าบ้านนะครับ แล้วก็มาถึงคู่รองของวันนี้มวยไทย7สี พระเอกภูธรมาแล้ว พระเอกภูธรมาแล้ว ไฟที่ผ่านมาต่อยกันวันคล้ายวันครบรอบวันเกิด birthday พี่จุ๋งเสี่ยจุ๋งพันดักรัตนบุรี ที่สุรินทร์21 กรกฎาคมที่ผ่านมาต้องบอกว่ากระแสร้อนแรงมากวันนั้นต่อยต่างจังหวัดเก็บค่าผ่านประตูได้เกือบ 400,000 ลองคิดดูก็แล้วกันภูธรนะเก็บ 400,000 เก็บไม่กี่ร้อยบาทคนดูเท่าไหร่คนดู ผมว่าหลายพันน่ะที่ตีตั๋วเนี่ยพันกว่าคนแน่นอนนะครับ300,000 กว่านี่ตีตั๋วพันกว่าคนแน่นอนนะครับไอ้ที่ไม่ตีตั๋วอีกเท่าไหร่นะที่ไม่ตีตั๋วอีกเท่าไหร่ เหนือสิงห์กับทางด้านของทะเลทองทะเลทองเข็มขัดแชมเปี้ยน3เส้นนะในอดีต ตอนนี้มันดังๆอ่ะเข็มขัดแชมเปี้ยน3เส้นนะแชมป์ช่อง7แชมป์ประเทศไทยแล้วก็แชมป์ลุมพินี นะ คราวที่แล้วต่อยเสร็จ ออกได้3หน้าเลย มวยก็ต่อยกันดีกรรมการก็ตัดสินดีต่อยเสร็จผมดูถ่ายทอดสดอยู่ดูไลฟ์สดอยู่ออกได้3หน้า ออกได้3หน้ากรรมการตัดสินดีมากราคาก็ไม่ไปไหนเบียดกันอยู่งั้นแหละเบียดไปเบียดมาขึ้นไปทางด้านทะเลทองเป็นต่อชื่อเสียงบารมีดีกว่า แล้วก็ต่อยในบ้านด้วยสุรินทร์ในบ้านมันเลยนะครับสุรินทร์บ้านมันเลยต่อยในบ้านด้วย คนดูแน่นขนาดเลย นะ ก็ต่อยเสร็จเสมอกันมาวันนี้เขายกมาที่ช่อง7สีวันนี้ยกมาช่อง7สีเลยนะมวยภูธรยกมาช่อง7สีกระแสร้อนแรงคูณ8ยิ่งกว่า มวยคู่เอกอีก เดิมพันกันด้วยนะ600,000เหนือสิงห์กับทางด้านของทะเลทอง นะเด็กหนุ่มร่างกายสดเหนือสิงห์ หัวหน้าคณะเก่งด้วยเดี๋ยวผมจะบอกในรายละเอียดในช่วงไลฟ์สด คราวที่แล้วเปิดเกมขยับเข้าหามาได้ยก4แล้วก็มาเสียปลายยก4ต้นยกได้ต้นยกถึงกลางยกได้แล้วก็มาเสียปลายยกแต่ขึ้นไปเนี่ยราคามันอยู่ทะเลทองนะครับขึ้นไปราคามันอยู่ทะเลทองวันนี้ต่อยกันใหม่จริงทะเลทองก็บอกว่าซ้อมมาดีมาก ทะเลทองก็บอกว่าซ้อมมาดีมากผมไปทะเลทองนะครับแล้วก็คู่เอกไฟที่3หยกคีรียังไม่เคยชนะเด่นเลยแม้แต่ไฟเดียวนะครับวันนี้ไปหยกคีรี